วิธีการปิดการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันไม่ถึง 2 นาทีก็ทำได้แล้วครับ มาดูกันเลยครับแอปพลิเคชันที่กวนใจ เช่นนะครับ แอปที่ทำให้เราเวลาเราทำงานอยู่ หรืออัดบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ก็จะมีการเด้งครับ เด้งอย่างนี้ครับ เด้งมาเตือน เด้งมาเตือนอย่างนี้ครับ เราจะมีวิธีการปิดการแจ้งเตือนยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ การตั้งค่าครับ ที่รูปฟันเฟืองตัวนี้ครับ แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าไปแล้วเลื่อนเข้าไปข้างบนเรื่อย เลื่อนเข้าไปมาเจอคำว่าการแจ้งเตือนและศูนย์ควบคุม การแจ้งเตือนและศูนย์ควบคุม แตะเข้าไปครับ จากนั้นก็เลือกไปที่การแจ้งเตือนแอป การแจ้งเตือนแอป แตะเข้าไปครับ การแจ้งเตือนแอปรอสักครู่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ วันนี้ครับเราจะมาปิดการแจ้งเตือนสัก 2 แอปครับ 2 แอปก่อนนะครับ 2 แอปก่อนคือแอปตัวแรกคือ YouTube กับ Line ครับ YouTube กับ Line ก็ใช้นิ้วมือเลื่อนครับ เลื่อนแถบสีขาวนี้ย้อนคืนมาเห็นไหมครับ เป็นแถบสีเทาแล้ว แล้วก็ Line ครับ แตะเข้าไปครับ เลื่อนถอยหลังมาให้เป็นสีเทาครับ เห็นไหมครับ วิธีการปิดการแจ้งเตือนในแอปด้วยวิธีการง่ายๆ ไม่ถึง 2 นาที ก็สามารถทำได้แล้วครับ ในการที่เราปิดแอปเพื่อป้องกันการแจ้งเตือนนะครับ ป้องกันแจ้งเตือน เช่นแอป YouTube และ Line เราป้องกันไม่ให้การแจ้งเตือนเด้งออกมาครับเพื่อเป็นการรบกวนเมื่อเราทำงาน หรือว่าเราอัดวิดีโอ อัดหน้าจออัตโนมัตินะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็ปิดชั่วคราวก่อนนะครับ ปิดชั่วคราว ถ้าจะเปิดครับ เปิดก็สามารถเปิดได้ครับ ก็แตะให้แถบเป็นแถบสีฟ้าครับ แตะเข้าไปครับ YouTube เปิดแล้ว แตะที่ไลน์ครับ แตะเลื่อนไปให้เป็นแถบสีฟ้า แค่นี้ครับ เป็นการปิดเปิดการแจ้งเตือนในแอปง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนครับ ก็สามารถทำได้ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการปิดการแจ้งเตือนสำหรับแอปที่มารบกวนเราครับ รบกวนสมาธิในเวลาทำงานเป็นการปิดชั่วคราวหรือปิดถาวรแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ